เรียบร้อยหรือยัง เดี๋ยวรอเพื่อนนิดนึง เห็นไหมผู้ใหญ่อย่างในภาพ เห็นไหมคะ ในภาพเห็นอะไรบ้าง เขาบอกว่ามีผู้ใหญ่กำลังสอนเด็กว่ายังไง ภาพทางด้าน ซ้ายมือ เขาบอกว่าอย่าโกหกนะ เพราะว่าเด็กคนนี้ ผู้ใหญ่ก็ต้องระวังใช่ไหมคะ สมมุติว่าคนนี้เป็นแม่ มีแม่คนไหนสอนให้ลูกโกหกไหม ไม่มี เราเป็นพี่ไหมมีใครเป็นพี่มั่ง มีคนในห้องนี้มีน้องกันทุกคนไหมคะ มีน้องไหมส่วนมากมีน้อง ชอบไหมเวลาน้องมาโกหก ไม่ชอบ แล้วชอบโกหกน้องไหม ไม่ชอบนะ แล้วในภาพถัดมาภาพทางด้าน ขวามือของนักเรียนเป็นภาพอะไรสองผู้หญิงสองคนนี้ทำอะไรอยู่ กำลังซุบซิบนินทาอาจจะไปว่าร้ายหรือกล่าวร้ายคนอื่นอยู่ใช่ไหมคะ ดีไหม ไม่ดีดูต่อ ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายคืออะไร ข้อสุดท้ายคืออะไร อ่านพร้อมกัน ข้อ 5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาหรือเสพสิ่งเสพติดให้โทษเพื่อป้องกันการขาดสติสัมปชัญญะข้อนี้เป็นข้อที่รุนแรงที่สุด เพราะว่าถ้าคนขาดในข้อนี้หรือกระทำในข้อนี้ก็จะขาดอะไร ขาดสติสัมปชัญญะขาดความยั้งคิดขาดความยับยั้งชั่งใจเป็นบ่อกเกิดของ คนเมาเนี่ยเป็นบ่อกเกิดของเหตุอีก4ข้อที่ผ่านมาได้ไหม ได้ไหม จริงเหรอ คนเมาถ้าเกิดเมาจนไม่รู้ตัวสามารถไปฆ่าอะไรดี ฆ่าสัตว์ได้ไหม ได้ สมมุติ ขโมยของร้านเพชรเพราะว่าอะไรจะเอาเงินไปดื่มเหล้าไปเสพของมึนเมาได้ไหม ได้เห็นไหม พูดปดไหม พูดปดเพราะว่าอะไรเขาถามว่าเมาหรือเปล่าเนี่ยบอกไม่เมาพูดปดไหมข้อนี้ อะไรนะถูกตำรวจจับเห็นไหมคะสาเหตุสุดท้ายพอสรุปแล้วก็คือดีไหมไม่ดี ข้อ 5ภาษาบาลีเขาว่ายังไงนะข้อ 5สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้อ 5คือห้าม ห้ามอะไรห้ามดื่มสุราเสพของมึนเมา วันนี้เป็นวันอะไรด้วยนะ
วันต่อต้าน
วันต่อต้านยาเสพติดด้วย เราก็ควรจะ หยุดใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่นักเรียนถ้าเมื่อไหร่ที่มีคนเสพของมึนเมาเนี่ยชีวิตจะอยู่ในความประมาทเพราะขาดสติสัมปชัญญะนั่นเอง ขับรถก็ ใช่ ใช่แล้วเรียบร้อยหรือยัง เรียบร้อยหรือยัง อย่ารอ1 นาที ที่เราเรียนมา5 ข้อ เรียกว่าอะไรนะคะศีลอะไร ศีลอะไร ศีล5ประกอบไปด้วยกี่อย่าง5 อย่างข้อ1คือห้ามฆ่าสัตว์ข้อ2ไม่ลักทรัพย์ข้อ3ไม่ประพฤติผิดในกามผิดคู่ครองข้อ4ข้อ4อะไรนะ ไม่พูดปดข้อ5ไม่ดื่มสุราของมึนเมา เรียบร้อยหรือยัง รวม5ข้อนี้เขาเรียกว่าหลักเบญจ ศีลหลักเบญจศีลก็หรือว่าเป็นศีล5นั่นเอง มาดูต่อ วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรนะเบญจศีลกับเบญจ ธรรม แต่ว่าเบญจศีลจบไปแล้วเรามาดูสรุปเบญจศีลหน่อย เบญจศีลประกอบไปด้วย ดูจออ่านพร้อมกันไม่ต้องจดนะคะนี้ ตรงนี้ไม่ต้องจดหันมาดูจออ่านพร้อมกันเบญจศีลประกอบไปด้วย1ไม่ค่ะ หรือเบียดเบียนชีวิต2ช่วยกันอ่านค่ะ3 4ไม่พูดปดหรือหลอกลวง5ไม่ดื่มสุราหรือเสพสารเสพติดนั่นเองอีกหนึ่งอย่างที่เราเรียนคือวันนี้คือเบญจ อะไร เบญจธรรมเขียนไว้ว่าเบญจธรรม เรียบร้อยหรือยังเบญจธรรม เบญจธรรมประกอบไปด้วยกี่อย่างนักเรียนคิดว่ามีกี่อย่าง เบญจศีลก็คือศีลกี่ข้อ5ข้อ5อย่างเขาว่าคำว่าเบญจะแปลว่า5นะคะส่วนเบญจธรรมนี่กี่ข้อ กี่ข้อ5ข้อเหมือนกันเลยเพราะขึ้นต้นด้วยคำว่าเบญจะเหมือนกันใช่ไหมเบญจธรรมคือธรรมทั้งหมด5ข้อ อ้าวอ่านพร้อมกัน เบญจธรรมก็คือสิ่งที่เป็นธรรมะ5ประการจดไปเลยจดตรงไหนบ้าง ที่ขีดเส้นใต้ เบญจศีลกับเบญจธรรมนี่ยังเป็นเรื่องเดียวกันอยู่นะคะ เบญจธรรมก็คือธรรมะ5ประการหรือธรรมะ5อย่าง5ข้อนี่เองที่เราควรจะปฏิบัติประพฤติควบคู่ไปกับเบญจศีล เบญจศีลเนี่ยคือข้อห้ามที่ไม่ให้เราปฏิบัติ ส่วนเบญจธรรมก็คือสิ่งที่เราควรกระทำทำเพื่อใครได้บ้างเบญจธรรมเนี่ย คิดว่าทำเพื่อใครได้บ้าง ทำเพื่อตัวเราแล้วก็ทำเพื่อคนที่อยู่รอบข้างได้ไหมพ่อแม่อยู่รอบข้างเราไหมอยู่เพื่อนอยู่ไหมอยู่คุณครูอยู่ไหมอยู่เห็นไหมทำเพื่อทุกคนที่อยู่รอบข้างเราเลย มีประโยชน์ไหมคะแบบนี้มี ให้เวลาอีก1 นาที พอไหม พอ เพราะว่าวันนี้ตั้งใจเรียนกันมากเลยใช่ไหม ไม่คุยเลยใช่ไหมคะ แสดงว่าเบญจศีลเบญจธรรมเป็นของคู่กันใช่ไหมคะ เบญจศีลคือข้อที่ควรละเว้น5อย่างหรือสิ่งที่ไม่ควรกระทำส่วนเบญจธรรมก็คือข้อที่ควรกระทำสิ่งที่ควรกระทำนั่นเองอีก5อย่างเหมือนกันเลย เดี๋ยวให้กลับไปท่องเบญจศีลดีไหม ให้กลับไปท่องเบญจศีลแล้วมาท่องให้ครูฟังดีไหม ต้องไปบวชใหม่กันเลยทีเดียว เป็นศีลของเรานี่แหละศีลนะเบญจศีลนะคะเบญจธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจะมีไว้ประจำตัวประจำใจเรานั่นเองเรียบร้อยหรือยังความหมาย เดี๋ยวรอเพื่อนนิดนึง เดี๋ยวรอเพื่อนนิดนึง เบญจธรรมหรือธรรมที่เราควรปฏิบัติข้อแรกคืออะไร คืออะไรใครทราบบ้าง คืออะไรใครทราบบ้าง คืออะไร ข้อที่หนึ่งคือ มีความเมตตากรุณา ก็คือมีความปรารถนาดีที่จะให้ผู้อื่นมีความสุขและช่วยให้พ้นจากทุกข์เขียนเฉพาะที่ ขีดเส้นใต้ ข้อหนึ่งมีความเมตตากรุณาก็คือมีความปรารถนาดีหวังดีนั่นเองที่จะทำให้ผู้อื่นพ้นทุกข์เช่น ดีไหม ดี
เขียนแล้วนี่เขียนแล้ว คนเราเปี้ยก่อนนะเอา มือกินด้วยกินด้วยกินโม้อยู่ อืม เขียนไม่เขียนโม้แล้ว
เช่นอะไรดีเรามีความเมตตากรุณาได้ยังไง เช่นใครดีไหนดูซิเช่นนพดล นพดลทำใบงานคณิตศาสตร์เสร็จแล้ว แต่ว่า ใครยังทำไม่เสร็จดี ใครทำไม่เสร็จ ณัฐกรยังทำไม่เสร็จเพราะว่า ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านพดลไปสอนนี่ถูกไหมมีความเมตตาไหม เมตตาต่อเพื่อนแต่ ถ้าณัฐกรยังทำไม่เสร็จแต่นพดลเอาไปให้เพื่อนลอก อันนี้ถูกหรือผิด ผิดไม่ถูกเพราะว่าเราควรให้เพื่อนลอกหรือควรไปสอนเพื่อน สอนเพื่อนเพื่อนจะได้ทำเป็นใช่ไหม เก่งมากข้อนี้เรียบร้อยหรือยัง